Hello ก็สวัสดีค่ะทุกคนค่ะก็มาเจอกับเมย์ใน channel ของเมย์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเมย์ก็จะมาแชร์เทคนิคกู้ผิวคล้ำแดดแบบเร่งด่วนกันนะคะ ก็คือเป็นวิธีที่เมย์ใช้เป็นอยู่ประจำอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าใครที่ทำจนเป็น routine เนี่ยบอกเลยนะคะ ว่าเราจะเผยผิวใสอย่างแน่นอนนะทุกคน ก็คืออันนี้เหตุมันเกิดจากการที่เมย์ไปเที่ยวสิงคโปร์มาก็ไปเป็นแบบเกือบเดือนนะอยู่นั่นก็นานเลย แล้วก็พอกลับมา ก็มาเจอเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกเฮ้ยมึงทำไมมึงขาวขึ้นวะก็คือ ปกติอะถ้าเกิดเราไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าไปเที่ยวสิงคโปร์ซึ่งเป็นดินแดนที่ร้อนนะคะ กลับมาเนี่ยก็คือเราจะต้องคล้ำขึ้นเมย์อาจจะต้องคล้ำขึ้นแน่นอนนะคะ แต่ว่ารอบเนี้ยไม่เว้ยทุกคนมารอบนี้นะคะ ก็คือรอดจ้าทุกคนเรารอดนะคะ ไม่คล้ำขึ้นแล้วก็ผิวแบบขาวขึ้นด้วย จนเพื่อนยังต้องทักอะเมย์ก็เลยคิดว่าเราควรจะมารีวิวสักหน่อยเนาะแล้วก็มันเป็นของที่บอกเลยนะคะ ว่าอันเนี้ยมันเป็นของมันต้องมีทุกคนไม่มีไม่ได้แล้วหาซื้อง่ายด้วยนะคะ ก็ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเมย์ใช้อะไรบ้างเนาะ คือเมย์ใช้แบรนด์นี้มานานมากแล้วนะคะ เมย์คิดว่าตั้งแต่แบบม.ปลายอะไรเงี้ยรวมๆแล้วก็เกิน 15 ปีนะคะ ก็คือเรามีประสบการณ์ด้วยกันมาอย่างยาวนานมากนะคะ ถือว่าบางทีแบบมีนอกใจไปใช้แบรนด์อื่นบ้าง แต่ว่าเราก็กลับมาตายรังกับน้องเขาทุกทีนะคะ พอได้กลับมาใช้ของเขาทีไรเนี่ยก็จะแบบถูกใจทุกทีจะรู้สึกดีทุกทีนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลยเนาะ Citra Restoring Bright UV นะคะ สูตรใหม่นะคะ เป็นสูตรบัวหิมะโสมแดงเกาหลีนะคะทุกคน อย่างที่ทราบกันเนี่ย Citra ก็เป็นแบรนด์ที่ถูกและดีนะคะ คือหลายคนจะสงสัยว่าเอ้ย Citra เขามีแบบหลายสูตรมากเวลาเดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ปะเราก็จะเห็นแบบว่าโหแม่มีเยอะมากนะคะ ก็คือสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะทุกคน แล้วเมย์ก็ได้ลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยใช้ดีจริงๆ เป็นสูตรที่เน้นกู้ผิวคล้ำเสียสะสมนะคะ แบบเน้นฟื้นฟูผิวที่แบบคล้ำเสียมานานเนาะหรือว่าใครที่แบบคล้ำแดดอะไรเงี้ยก็คือเหมาะเลยนะคะ เพราะว่าตามชื่อเขาเลยเนาะคือจะเป็น restoring นะคะ ที่สำคัญเนี่ยเมย์ชอบซิต้าตรงที่เขาดึงส่วนผสมจากธรรมชาติต่างๆนะคะ มาชูโรงให้ผิวเราแบบดูกระจ่างใสขึ้นเนาะแถมมีกันแดดด้วยจ้าทุกคนก็คือใครที่เป็นแบบผิวคล้ำเสียสะสมมานานตัวนี้ก็ ช่วยได้นะคะเขาบอกว่าขาวใสใน 7 วันแบบจุกๆเลยทุกคน คือเราเนี่ยก็ต้องใส่ใจผิวตัวเราให้พอกับผิวหน้านะคะ หลายคนอาจจะแบบ บำรุงแต่หน้าแต่ละเลยตัวไป อันนี้ก็มาเป็นตัวช่วยที่ดีได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็คือปกติแล้วเมย์จะทาทั้งตัวเลยนะคะตั้งแต่ระดับคอลงไปจนถึง ปลายนิ้วเท้าของเราเมย์จะทาไปทั้งตัวเลย เพราะเมย์อยากจะรู้ว่า 7 วันเนี่ยจะเป็นยังไงจะมีความต่างหรือเปล่าตัวเมย์ก็สงสัยเหมือนกัน ก็จะมาเทียบ before กับ after ให้ดูเลยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นวันที่ 1 วันที่ 4 แล้วก็วันที่ 7 ก็คือวันนี้ที่เมย์มารีวิวนะคะ ผิวที่ทาซิตร้าเนี่ยคือจะมีความนุ่มชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องความกระจ่างใสเนี่ยเห็นความต่างเลยค่ะทุกคนก็คือบอกเลยว่าดูด้วยตาเนื้อเนี่ยก็คือเมย์ไม่แน่ใจว่าในกล้องมันเพื่อนมองเห็นไหมเวลาจับผิวมันก็จะมีความนุ่มความแบบชุ่มชื้น แต่ว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะนะทุกคนแล้วเวลาเราลูบๆผิวมันจะมีความลื่นมากขึ้นนะคะอันนี้เมย์ใช้ไปแค่ 7 วันเองทุกคนถ้าใครที่ใช้ต่อเนื่องแล้วก็ใช้แบบยาวนานกว่านี้ ต้องเห็นความต่างชัดเจนกว่าที่เมย์เห็นแน่นอนนะคะ โดยรวมคือผิวใสขึ้นแน่นอนนะคะ แบบประทับใจทุกคน อันนี้ก็คือเป็นขวด 380 ml นะคะทุกคนก็คือเป็นขวดลักษณะนี้เนาะ นี่นะคะ ก็เป็นหัวปั๊มนะเมย์ว่าสะดวกมากเลยแล้วก็ ใช้ได้นานราคาคือดีมากๆดีแบบ ฮะ คือ ปังไปไหมอะเอาจริงก็ texture ของเขาก็จะเป็นเนื้อแบบ ขาวๆแบบนี้ แบบนี้นะคะ ก็เนื้อมีความเข้มข้นนะ แต่ว่าไม่เหนียวเลย ก็คือนี่ทาลงไปประมาณแบบ 5-10 วิก็ซึมแล้วก็จะแบบซึมเอาไม่หมายถึงครีมอะซึมลงไปนะคะ ก็คือ นี่เมย์ก็ทาให้ทุกคนดูเลย นี่นะคะ นี่ทุกคนก็ดูมันจะมีความชุ่มแล้วก็รอเขาซึมนิดนึงเขาแบบ กลิ่นก็คือหอมมากซิต้าอ่ะก็คือจะทำออกมาแบบหอมอ่ะทุกคนถ้าเรื่องความหอมหรือว่า texture ดีเนี่ยเมย์ว่ายกให้ซิต้าเลยนะคะ ก็คือต้องนึกถึงซิต้าเป็นแบรนด์แบบแรกๆเลยอ่ะจริงๆนะอันนี้ก็เนี่ยแป๊บเดียวก็คือ แล้วก็ หอมมาก หลายๆสูตรของเขาเนี่ยใช้แล้วก็คือแทบจะไม่ต้องฉีดน้ำหอมเลย เพราะว่ากลิ่นจะมีความแบบหอมแบบผู้ดีอ่ะไม่ใช่หอมแบบเอ้ยฉุนอะไรแบบนี้อันนี้ก็คือกลิ่นดีนะคะ สูตรอื่นๆ เพื่อนๆอาจจะเคยดมมาบ้างแล้วแต่สูตรนี้เมย์ว่าก็หอมอีกเหมือนกันนะคะ มีเพื่อนมาห้องแล้วหยิบใช้แล้วบอกว่าพี่เมย์มันหอมจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเออซิต้าก็คือยืนหนึ่งนะคะ เรื่องกลิ่นหอมเนาะแล้วก็ texture ดีนะคะ ไม่เหนียวเหนอะเมย์ว่าเขาทำ texture มาเหมาะกับ ภูมิภาคของเราเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะอันนี้ก็คือเบาสบายแล้วก็ใช้แล้วเห็นผลจริงๆนะทุกคนก็เป็นของที่เมย์รู้สึกว่าคุ้มค่ากับเงินที่เราลงทุนไปเนาะคือกลิ่นของเขาจะมีความชัดอะทุกคนแต่ว่ามันเป็นชัดที่หอมอะมันไม่ใช่ชัดแล้วแบบเอ้ยแม่งเวียนหัวอะไรเงี้ยไม่ใช่ อันนี้ก็คือกลิ่นหอมตามสไตล์ซิต้าเลยนะคะ ก็คือทำ texture ออกมาได้ดีอะเออไม่รู้จะพูดยังไงแต่แบบดีจริงๆ เรามาพูดถึง ingredient ของน้องคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะใส่มาเป็นวิตามิน B3 เนาะก็จะเน้นเกี่ยวกับผิวกระจ่างใสให้ความชุ่มชื้น antioxidant อะไรแบบนี้นะคะโสมเกาหลีนะคะ ก็คือเขาก็ใส่มาด้วยทุกคนใส่มาในน้องคนนี้ด้วยก็คือ โสมเกาหลีเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นเวลาเขาแบบในครีม counter brand ต่างๆ อันนี้เมย์ก็คือว้าวแบบเฮ้ยว้าวทุกคนแบบมันว้าวเลยมันว้าวมากๆนะคะ เพราะว่าปกติอะเมย์ไม่เคยเห็นเขาใส่มาในครีมแบบต่างๆ อะไรแบบนี้ครีมทาตัวราคาแบบหลักร้อยอะไรแบบนี้นะคะ ปกติเราจะเห็นในแบบ counter brand เนาะอันนี้ก็คือแบบเฮ้ยใส่มาด้วยว่ะ อันที่จริงเนี่ยเขาจะใส่เป็นโสมแดงนะคะ เป็นโสมเกาหลีแดงเนาะก็คือเป็นโสมที่ดีที่สุดในบรรดาโสมทุกชนิดแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เขาก็แบบ จัดลงไปในนี้ด้วยนะคะ คือจัดเต็มจริงๆนะคะทุกคนก็คือโสมแดงเกาหลีเนี่ยก็จะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ให้ผิวเราแบบกระจ่างใสมากขึ้น แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาก็มีเป็นวิตามินซีด้วยนะคะ ก็คือให้ผิวใสมากกว่าเดิมอ่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็น 100% คอลลาเจนนะคะ แบบเป็นคอลลาเจนใส่มาให้ผิวเราแบบชุ่มชื้นกว่าเดิมนะคะ ที่ไม่แบบเซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือเขามีนี่เว้ยทุกคนเขาบอกว่าเป็น บัวหิมะนะคะ ก็คือบัวหิมะเมย์ไม่รู้ว่าแบบ ทุกคนเคยได้ยินไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนที่เมย์เป็นเด็กๆ หรือว่าไม่ต้องเด็กมากก็ได้ ถ้าเกิดอารีดผ้าอยู่ อย่างเมื่อก่อนอะเมย์รีดผ้าเมย์ชอบรีดผ้า แม่บ้านแม่เรือนเนาะ ก็คือรีดปุ๊บอะแล้วก็เนี่ยโดนเตารีดเขาเรียกเตารีดดาดปะเตารีดดาดโดนอะไรร้อนๆอย่างเงี้ยแม่ก็จะแบบเฮ้ยแป๊บนึงแม่ไปเอาครีมบัวหิมะนะคะ คือแม่ก็จะไปหาครีมบัวหิมะมาแล้วก็จะมาทาตรงแผลให้ มันก็จะลดอาการพุพองอะไรอย่างเงี้ยได้ดีนะคะ แล้วก็มันจะช่วยสมานแผลด้วยเนาะ ก็คือลดการอักเสบอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็คืออันเนี้ยเขาใส่มาด้วยเมย์ก็เลยแบบเฮ้ยใส่มาด้วยว่ะอะไรแบบเนี้ย ด้วยเหรอและสุดท้ายนะคะ ก็คือเขาใส่สารป้องกันแสงแดดมาด้วยนะคะ ก็คือจะกันได้ทั้ง UVA UVB นะคะ กันแดดได้ 10 เท่าเลยเนาะทุกคน แล้วก็ส่วนผสมคือแน่นไม่ไหวให้คุ้มกับที่เคลมขาวใสใน 7 วันนะคะ จริงๆแล้วเมย์มองว่าตัวเนี้ยเหมาะกับใช้ในชีวิตประจำวันชิลๆอยู่บ้านทำกิจกรรมกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยได้ อย่างเช่นแบบพาน้องหมาไปเดินเล่นในหมู่บ้านหรือว่า ซักผ้าตากผ้าแบบกลางแจ้งอะไรเงี้ยใช้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่จะไปออกแดดจัดๆอย่างเช่นไปดำน้ำไปเที่ยวทะเลไปดูปะการังอะไรเงี้ยหรือว่าจะไปแบบ ตีเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นกีฬากลางแจ้งนะคะเมย์แนะนำให้ทาครีมกันแดดเพิ่มดีกว่านะคะคือโลชั่นทาตัวเอาจริงๆทุกคนทาไปเถอะยังไงมันก็ดีกับเรานะคะก็คือมันทำให้ผิวเราแบบนุ่มชุ่มชื้นเวลาที่เราแบบ จับผิวตัวเองก็มีความสุขมันแบบมันฟินนะทุกคนหรือว่าใครที่แบบเข้ามาสัมผัสผิวเราก็จะรู้สึกว่าเราดูแลตัวเองดีนะคะก็อันนี้เป็นหนึ่ง item ที่ใช้ในการกู้ผิวแบบเร่งด่วนของเมย์เนาะใครที่กำลังมองหา item ผิวใสไม่โทรมนะคะเมย์ก็อยากจะให้ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะคือเป็นของที่อยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคือของมันต้องมีนะคะก็วันนี้เมย์ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะบ๊ายบาย